วันนี้เจ๊กล้วยอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดแหลมบ่อท่อ เขาเล่าลือกันมาว่าบ่อน้ำแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคหาย ใครเป็นโรค ใครเป็นไข้ ใครเป็นอะไร เขาเล่ากันมาว่า จะเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ไปรักษาไปกินไปดื่มไปอาบ นี่คือขอบประวัติของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของวัดแหลมบ่อท่อ เดี๋ยวเจ๊กล้วยจะพาไปดูไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะ บ่อน้ำที่เขาลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ รักษาโรคต่างๆหายได้ ดูค่ะดูค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตักมาลูกมามาช่วยตักผ้าผ้าขันกลับบ้านได้นี่บ่อน้ำนี้พาได้
เลย
ตักเดี๋ยวเอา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 ไปรักษาเอาไปไว้อาบไว้อะไรได้ นี่ค่ะ มาใกล้ๆเลยค่ะ มาดูน้ำศักดิ์สิทธิ์
เป็นน้ำที่ไม่เคยมีวันหมด
บ่อนี้ไม่เคยแห้งนะคะ แล้วก็รอบๆบ่อนี้ทางฝั่งนู้น ฝั่งตะวันออกนู้นจะมีทะเลด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำจากบ่อนี้นะคะ เอามาล้างหน้ามาลูบหัวอะไรไม่รู้ของใคร
มันไม่รู้ของเรา เอาเรา
หมดเคราะห์หมดโศกหมดกรรมมีอะไรก็ให้หายรักษาให้หายให้ แต่ว่าเจ๊ก้อยไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะคะ แต่ก้อยก็ทำโอเคค่ะ ไปค่ะ ไปดูทะเลทางฝั่งด้านนู้นอ๋อ อ๋อ
นกน้ำด้วยนกน้ำ
มาค่ะ เจ๊กล้วยจะพาไปดูที่ชมวิวของทะเลแหลมบ่อท่อ
เดียวกันหรือเปล่าหรอกทะเลเนาะ อุ้ยนกน้ำ
สวยมากค่ะ ทะเล สวยมากเลยค่ะ ให้ชมวิวรอบๆนะคะ
วันนี้ก็จะมีเรือถ้าเกิดใคร
ท่าเรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เออเอาเลยค่ะ
ได้
เอาเอาเลยค่ะ
ก็จะมีเรือท่องเที่ยวด้วย ถ้ามันเดินอยู่ขอบสระนั้นนกน้ำ
ถ่ายยัง แล้วก็
เดินกิน กำลังเดินกินนั่นอยู่นี่นี่นี่
นี้เรากำลังเดินอยู่ริมขอบขอบทะเลนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆมาดูความงามของทะเล ที่วัดแหลมบ่อท่อ
มันกำลังหาปลาอยู่
ตรงนี้ด้วย นี่สองข้างเห็นไหมเราอยู่ เราอยู่ฝั่งอ่าวนี่ทะเลนี้จะเป็นดินเหนียวนะคะ ดินเหนียว ถ้าลงไปก็จะเป็นดินเหนียว ดินโคลน ดินโคลนดินเหนียว สวย เจ๊กว่าจะตกลงไปในเลไหมเนี่ยสวยงามมากค่ะเพื่อน คล้ายๆต้นนี้ค่ะมัน
ต้นอะไรใหญ่จังเลย เจ้าฝั่งนู้นมีน้องควายอยู่ด้วย บรรยากาศดีตอนเย็นๆ
สมัยตอนเล็กๆเจ๊กล้วยเคยลงทะเลแล้วนะ ลงไปอาบน้ำ ลงไปเล่น ลงไปหาเขาเรียกอะไรสาหร่าย คนใต้จะเรียกว่าทราย เอามาให้หมู เอามาเป็นอาหารหมู เนี่ยดินเหนียวมันเป็นดินเหนียวนี่เป็นดินเหนียว ทะเลนี้ลองชิมดูสิน้ำจืดน้ำเค็ม น้ำจืด ทะเลน้ำจืดเจ๊กล้วยอยู่ใน
เราคนแถวนี้หรอก
แหลมบ่อท่อ วัดแหลมบ่อท่อ ในรองเท้าอ่ะ โอ้หูด้วยอานุหูน้ำเนาะ
นู่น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  อย่าเล่นนะ
เล่นได้ไหม
มีงู
น้ำลึกไหม
ระวังงูฉกเลยนะ งยา ระวัง น้ำ
วันนี้ไม่น่ากลัวมันเป็นเรืออะไรเรือหาปลา
เดี๋ยวหาปลา
เก็บเก็บ
ใจ
เขาเรียกว่าใส่ไว้ดักปลา
ไตกับไส้เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกัน
ไส้
ไม่รู้ เขาไว้จับปลา
นี่มันเดินวนอยู่ตรงตรงนั้น
พามาดูไข่ไอ้นั้นมา ไข่หอยเชอรี่
วันนี้แดดดีดี
ไข่หอยเชอรี่ที่ติดอยู่กับต้นกกนั่นค่ะ นู้นที่ติดไม้อยู่นั้น นั่นคือไข่ ไข่หอยเชอรี่ นี่ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ไข่หอยเชอรี่ แล้วเดี๋ยวไปอีกด้านหนึ่งเดี๋ยว วิวสวย สะอาด น่ามาเที่ยวมากนะคะ ใส่ลมได้ไหม บริเวณริมทะเลฝั่งนี้นะคะ ถ้าจะดูไปกลางทะเลก็จะเป็นเกาะเล็กๆ อยู่กลางทะเล สวยงามมากค่ะ
เดี๋ยวมันไกลว่ะ
สวยด้วยนะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
บ๊ายบาย
ให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ